ขาวๆสูงๆ ใหญ่ๆ Mazda BT 50 Pro Hi Racer ปี 2015 นะครับ คันนี้ 2.2 ดีเซล 6 สปีด เปิดให้เป็นเจ้าของในรถดีนาทีทอง รถซิ่งราคาส่งเพียงแค่ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถคันนี้สวยมาก ทำ car spa ให้แล้วนี่ฮะดูฮะเปิด cab ได้ซ้ายขวาเลยนะครับ เบาะทำเป็นเบาะหนังให้ด้วยนะครับ เลขไมล์200,800 กิโลเมตรนะครับ สวยนะครับ 6 เกียร์ดีเซลนะครับ โครงสร้างดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเพจเดิมนะครับช็อค QC Marking อยู่ครบหมดนะครับ ท่านใดชอบท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ มาลองขับได้นะครับ ร้านชื่อ Kaew Usedcar ลำลูกกาคลอง7อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ถ้าจะมาก็กดที่รูปโปรไฟล์ผมได้เลยครับ ผมปักลูกศรสีแดงไว้แล้ว กดแล้วปุ๊บเนี่ย มีช่องทางแชทด่วน แล้วก็ ใต้ลิงก์ต่างๆ จะมีคำว่าที่อยู่เป็นตัวสีแดงกดแล้วจะกลายเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้านนะครับ นะสัญลักษณ์แบบนี้ก็กดแล้ว active เหมือนกันนะครับ คุยได้ นะครับ อยากดูคลิปละเอียดยาวๆ ก็แจ้งความประสงค์มาได้นะครับ เดี๋ยวทำให้อันนี้เป็นคลิปประมาณ 3 นาทีถึง 5 นาทีนะครับที่ร้านนะฮะ ครับใครดูจบก็จะได้ประโยชน์นะฮะ ตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะคัดมาให้นะครับฟิล์มติดให้ใหม่นะฮะนี่ช็อค QC Marking ของเดิมจากโรงงานครับ ฟิล์มติดใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ ติดฟิล์มใหม่นะครับของไฮเทคนะฮะ นี่เลยนะครับ ภายในสวยนะฮะคอนโซลนะครับ คอนโซลสวยนะฮะ6เกียร์ นะครับเบาะทำให้ใหม่นะครับ เดิมเป็นเบาะผ้านะครับ นี่ก็หุ้มหนังให้ใหม่เลยนะครับ เป็น PU Polyurethane นะครับ สวยๆแบบนี้โครงสร้างดีครับ นี่เปิดให้ดูหมดเลยนะครับโครงสร้างดีนะครับ คลิปที่เปิดห้องเครื่องมีแล้วนะครับ สามารถเลื่อนดูได้อ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งไหนๆฝาเปิดไว้แล้วนะครับ มาด้านี้ผมชอบตรงที่ว่าช่วงล่างเขาหนึบดีครับขออนุญาตนะผม นี่ แล้วก็ถ้าใช้น้ำมันเครื่องคาสโตลนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก 20,000 โลเลยนะครับ ฝาเดิมนะโรงงานออโต้อะไรอันนะครับระยองนะครับ โครงสร้างดีนะครับ เปิดให้ดูเลย นะครับ6เกียร์เครื่องเดียวกับฟอร์ดเลยครับ150 แรงม้านะครับ แบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่นะครับจะมีความเก่า ของเดิมมันจะมีความเก่าแบบนี้นะครับแบบนี้เลยให้ดูนะนะครับ ก็คือได้เดิมนะครับ ได้เดิมนะฮะขออนุญาตนะครับ โอ้หนัก <laughs> ป้ายเก่าไม่ยับแสดงว่าหน้าไม่มีชนนะครับ ไม่มีชนหนักที่ความจมน้ำนะฮะนี่ทำให้นะฮะดูให้ดูดิ ก็อธิบายให้ละเอียดหน่อยนะครับ นี่นะฮะ สวยนะครับลำนี้ลองขับได้สีขาว จริงๆผมมี2คันนะครับ สีดำจบแล้ว สีดำจบแล้วนะฮะ มีสีขาวมีขาวกับดำนะฮะสีดำไปแล้วนะฮะลูกค้าจองแล้วเหลือสีขาวนะตัวสูงนะฮะตัวสูงนะครับ ตัวสูง ครับหล่อๆเลยไฮเลเซอร์นะครับ ช่องทางติดต่ออยู่รูปโปรไฟล์ขวามือนะ ผมแจ้งแล้วนะครับ กดได้เลยนะครับลองอ่านดูดีๆนะมีช่องทางติดต่อด่วนอยู่ แผนที่นะครับ ที่อยู่จะไปกดแล้วจะเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้านนะครับ รถโอเคมัดด้าเนี่ยได้เปรียบฮะมาด้าจะได้เปรียบตรงว่าราคาค่าตัวเขาย่อมเยาวกว่า คุ้มค่ากว่า เร้ากว่านั่นเองนะครับ นี่ นะครับ ไม่ถึง 200,000 ฮะ199เท่านั้นเองคุณผู้ชมครับมีเล่มพร้อมโอนนะฮะ เดี๋ยวพาตรวจเลขเครื่องเลขถังนะฮะก่อนโอนนะฮะรับประกันการโอนให้หากโอนไม่ผ่านซื้อคืนเต็มจำนวน 100% อันนี้เป็นราคาส่งตามสภาพนะฮะเพราะว่าราคาถูกๆเลย นะครับใครชอบใครสนใจใครหาอยู่นะครับมาลองขับได้นะครับพาช่างมาตรวจได้นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันครับผม คลิปนี้ผมทำมาที่ 21 กันยา 68 นะครับ ขาวๆสูงๆใหญ่ๆแบบนี้นะฮะเรียนเชิญนะฮะ BT 50 PRO hi racer